เรื่องย่อหนังไทยเรื่องเหนือพญายม ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ดารานักแสดง สมบัติเมทะนีเป็นแก้ว ครรชิตขวัญประชาเป็นขวัญ เพชราชาวราชเป็นกิ่งกมล อดุลดุลยรัตน์เป็นแสงเพชร มาลีพี่สาวของแสงเพชรเกิดรักใคร่ได้เสียกับมิ่ง ซึ่งเป็นเสมียนทำงานอยู่กับแสงเพชร จนกระทั่งเกิดลูกชายด้วยกันสองคนชื่อแก้วและขวัญ อายุของแก้วขณะนั้นประมาณสิบขวบเศษ แก่กว่าขวัญน้องชาย สามสี่ ปี แสงเพชรมีหน้าฉากเป็นเจ้าของเหมือง แต่หลังฉากของแสงเพชรนั้นเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลเลวร้ายถึงขั้นขายชาติ โดยมีขุนไกรเป็นสมุนมือขวาสำคัญ แสงเพชรแผ่อิทธิพลครอบงำไปทั่วทั้งเมืองจันดี ต่อมาวันหนึ่ง แสงเพชรจับได้ว่ามิ่งเป็นสายให้กับตำรวจจึงมีคำสั่งให้ขุนไกรล่าชีวิตของมิ่งทันที มิ่งเมื่อรู้ตัวว่าแสงเพชรจับความจริงได้ ก็พามาลีพร้อมด้วยลูกชายทั้งสองหนี แต่ที่สุดมิ่งก็ถูกขุนไกรและพวกสังหารเสียจนได้ จากนั้นก็ฉุดตัวมาลี พี่สาวของแสงเพชรไป ปล่อยให้แก้วและขวัญกระเสอะกระเซิงอยู่ในป่า สองพี่น้องเมื่อขาดพ่อและแม่ ก็พากันระเหเร่ร่อนไปตามป่าเปลี่ยวยังไม่มีจุดหมาย ในที่สุดก็เดินมาพบกระท่อมหลังหนึ่ง เป็นกระท่อมร้างอยู่ริมน้ำ ทั้งสองจึงชวนกันเข้าไปพักในกระท่อม ต่อมาทั้งสองก็พากันหลับไปด้วยความเหนื่อยอ่อนจากการเดินทางและความหิว ในระหว่างที่แก้วและขวัญหลับอย่างสบาย ก็เกิดพายุฝนกระหน่ำลงมา และเมื่อฝนตกหนัก น้ำป่าก็บ่าไหลและพัดพากระท่อมพังพินาศเสีย สองพี่น้องต้องมีอันเป็นพลัดพรากจากกันทั้งนี้เพราะขวัญถูกกระแสน้ำที่ไหลบ่าพัดกลืนหายไปท่ามกลางความมืดและสายฝนสุดวิสัยที่แก้วจะช่วยอะไรได้ สองชีวิตถูกกลืนหายไปกับอดีต ปัจจุบันเมืองจันดีตกอยู่ในกำมือของแสงเพชร ต่อมาวันหนึ่ง หลังจากยี่สิบเศษผ่านไป ขวัญคำแหงหานก็มาปรากฏตัวขึ้นที่เมืองจันดีอีกครั้งหนึ่ง ในสภาพของคนพเนจร และด้วยอาการที่หิวโหยขวัญก็ตรงเข้าแย่งพวกไก่ในร้านของเจ๊กตงมากินดื้อๆ พอดีขณะนั้น คนของขุนไกรมากินอาหารอยู่ในร้าน ขวัญเลยถูกพวกของขุนไกรรุมเอา แต่ขวัญก็สู้อย่างไม่หวาดหวั่นจนในที่สุดฝ่ายสมุนของขุนไกรคนหนึ่งเกิดบันดาลโทสะเลยคิดจะจัดการกับขวัญให้เด็ดขาดด้วยการยิงทิ้งเสีย แต่พอเมฆชักปืนแสงเพชรก็เข้ามาขัด หลังจากมีการสอบปากคำกันแล้วแสงเพชรจึงรู้ว่าขวัญคำแหงหารไอ้หนุ่มจรจักรคนนี้คือลูกของมิ่งและมาลี ที่เข้าใจว่าตายและหายสาบสูญไปแล้ว ด้วยความนึกคิดอันลึกซึ้งของแสงเพชร ดังนั้นแสงเพชรจึงรับขวัญไว้ทำงานซึ่งขวัญก็พอใจทั้งนี้เพราะขวัญกำลังต้องการทำงานอะไรสักอย่างหนึ่ง แสงเพชรจึงพาขวัญกลับไป
งานขยายอิทธิพลของแสงเพชรยังไม่จบสิ้น แสงเพชรยังคุมคนออกเที่ยวปล้นฆ่าเป็นเนืองๆ ขณะเดียวกัน แก้วคำแหงหารก็เปิดตัวขึ้นในเรือนจำซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการที่เขาจะอยู่ในเรือนจำ ปั้นเข้ามาเบิกตัวแก้วพร้อมด้วยเสือไผ่ แต่ความซุ่มซ่ามของปั้นจึงเดินสะดุดร่างของแก้วที่นอนขดตัวอยู่ในห้องขัง ปั้นและแก้วเลยเกิดชกต่อยกันขึ้น ปั้นพยายามห้ำหั่นแก้วด้วยกระบองแต่แก้วก็สู้อย่างทรหด ในที่สุดก็ล้มปั้นได้ แต่แทนที่แก้วจะทำอะไรปั้นเหมือนอย่างที่ปั้นทำกับตน แก้วกลับไม่ทำ เหตุนี้เองปั้นจึงรักน้ำใจของแก้วและไม่เอาเรื่องแก้ว พาแก้วและไผ่ออกจากห้องขังเพื่อไปรายงานตัวรับการปลดปล่อยให้ไปสู่ความเป็นอิสระ จากนั้นแก้วก็เดินทางเข้าเมืองจันดี และเมื่อมาถึงเมืองจันดีแก้วก็เจอกับพวกของขุนไกรพร้อมด้วยตัวของขุนไกรซึ่งเตรียมจะไปรับลูกสาวคือกิ่งกมลลูกสาวคนโตของขุนไกรที่ไปเรียนกรุงเทพ กำหนดกลับมาอยู่บ้านวันนี้ แก้วเดินแหวกกลุ่มของขุนไกรไปอย่างไม่แยแส ดังนั้นขุนไกรจึงบังเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมากและคิดว่าจะต้องสั่งสอนเสียบ้าง พวกของขุนไกรจึงเข้ากุมลุมเล่นงานแก้ว แต่แก้วก็สู้ไม่ถอยทั้งๆ ทที่พวกของขุนไกรตั้งเจ็ดแปดคน การต่อสู้ดำเนินไปครู่หนึ่งกิ่งกมลก็ขับรถเข้ามาในที่เกิดเหตุ การมาของกิ่งกมลลูกสาวของขุนไกรอย่างไม่คาดคิดเช่นนี้ทำให้ขุนไกรตกตะลึง ทั้งนี้เพราะขุนไกรไม่ต้องการให้ลูกสาวเห็นเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นซึ่งมันไม่เป็นมงคลนัก เลยสั่งให้ลูกน้องแยกย้ายกันกลับและตัวเองก็หาเหตุดึงตัวกิ่งกมลให้ไปเสียจากที่นั้น แม้กิ่งกมลพยายามซักถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ขุนไกรก็ไม่ยอมให้เหตุผลใดๆและรีบพาลูกสาวกลับไปเสียโดยมีสายตาของแก้วมองตามไปอย่างไม่มีใครจะสามารถเข้าใจความหมายได้ ขวัญเริ่มงานของตนด้วยการเป็นกรรมกรในเหมืองของแสงเพชร คุณไกรเข้ามาในเหมืองเพื่อจะดูหน้าขวัญ และเมื่อเห็นและแน่ใจแล้วก็แยกจากไป พอดีได้เวลาที่ขวัญพักงาน ขวัญจึงเดินออกไปจากบริเวณเหมืองเพื่อเที่ยวดูอะไรต่ออะไรอย่างไม่มีจุดหมาย จนกระทั่งมาถึงโรงเรียนจันดี ขวัญได้พบกับครูเกสร สำหรับครูเกสรคนนี้เป็นลูกสาวคนเล็กของขุนไกร ระหว่างที่กำลังแอบดูเด็กๆเรียนหนังสือเพลินนั้น ครูเกสรก็แอบมายืนอยู่ข้างหลังของขวัญ ขวัญคิดว่าครูเกสรจะมาว่า ด้วยความอายและเปิ่น ขวัญวิ่งหนีไปจากที่นั้น โดยมีครูเกสรมองตามอย่างไม่เข้าใจ เมื่อขวัญวิ่งหนีมาไกลพอควร ก็นั่งลงพักเหนื่อย และในเวลาเดียวกัน อีกมุมหนึ่ง ปั้นก็เดินทางมาเมืองจันดี และได้พบกับละบิน ในอำเภอที่เพิ่งย้ายมาประจำที่เมืองฉวาง ทั้งสองมีเรื่องเข้าใจผิดกันบางอย่าง และต้องทักทายกันรุนแรงสักหน่อย แต่แล้วก็เข้าใจกันได้ จากนั้นก็พากันไปเลี้ยง
อีกมุมหนึ่ง แก้ว ระหว่างใช้เวลาว่างด้วยการเดินสำรวจภูมิประเทศในถนนเปลี่ยว ขณะที่กำลังเดินอยู่นั้น กิ่งกมลก็ขับรถผ่านมา และแกล้งเฉี่ยว จนแก้วต้องกระโดดหลบ และนึกเคืองแค้นในใจ แต่ที่สุดโอกาสก็เป็นของแก้ว ทั้งนี้เพราะความเคราะห์ร้ายของกิ่งกมลนั่นเอง พอรถของกิ่งกมลวิ่งเฉไปได้เล็กน้อย ยางก็แตก แก้วเลยเข้าไปกระเซ้าและพูดจะประชดกิ่งกมล ขั้นแรกก็มีพยศ เพราะถือดี แต่ตอนหลังด้วยคำพูดที่แก้วเสกสรรเอาขึ้นมาหลอก และจนปัญญาไม่อาจจะเปลี่ยนยางเองได้ เลยต้องเป็นฝ่ายอ่อนข้อ และขอร้องให้แก้วเปลี่ยนยางให้ แก้วขอแลกด้วยจูบแทนค่าจ้าง ซึ่งจะให้ด้วยเงิน กิ่งกมลโกรธ แต่แล้วด้วยเหตุผลบางประการ กิ่งกมลก็ต้องยอม เมื่อตกลงกัน กิ่งกมลเกี่ยงให้แก้วเปลี่ยนยางเสียก่อน แก้วก็ยอม เมื่อแก้วเปลี่ยนยางเสร็จ กิ่งกมลคิดจะขับรถหนี แต่แล้วก็ไปไม่ได้ ทั้งนี้เพราะแก้วแอบดึงกุญแจเก็บไว้ กิ่งกมลเลยต้องเสียจูบให้กับแก้วด้วยความคับแค้นใจ ขณะนั้นคนของขุนไกรก็ขับรถผ่านมา เมื่อเห็นแก้วอยู่กับกิ่งกมลก็จอดรถจะเข้าเล่นงานแก้ว แต่กิ่งกมลห้ามไว้ และเอาสายหนังฟาดหน้าแก้วสองที่ ก่อนที่จะสั่งให้ลูกน้องของพ่อขับรถไปเสีย แล้วตัวเองก็ขับรถไปจากที่นั้น ทิ้งให้แก้วยืนมองด้วยความแค้นเคือง ลูกน้องขุนไกรนั้นเมื่อขับรถไปตามคำสั่งของกิ่งกมลแล้ว ครู่หนึ่งก็ย้อนกลับมาอีก และเมื่อแก้วอยู่คนเดียว ก็ตรงเข้าเล่นงานแก้วทันที แต่ระหว่างที่กำลังต่อสู้กันอยู่นั้นละบินและปั้นที่นั่งรถมาด้วยกันก็เข้าช่วย จนในที่สุด พวกลูกน้องของขุนไกรเป็นฝ่ายแพ้ราบ แก้วขอบใจละบินและปั้น จากนั้นก็เดินหนีไปโดยไม่พูดอะไรอีก อีกด้านหนึ่ง ขวัญคิดจะย้อนกลับไปที่โรงเรียน ครูสวัสดิ์ขี่รถผ่านขวัญ และด้วยการขี่รถอย่างชนิดไม่ค่อยจะแข็งนัก รถแล่นเฉี่ยวขวัญ และตัวเองหลบรถเข้าไปในร้านกาแฟ ครูสวัสดิ์พานโมโห เอตโลขวัญ เกิดโต้เถียงกัน สมุนของแสงเพชรที่นั่งอยู่ในร้านเกิดหมั่นไส้หนัก เลยยิงปืนเป็นการห้ามทัพ ขณะเดียวกันพอสิ้นเสียงปืน อีกมุมหนึ่งก็ปรากฏร่างของเจ้ายอด ขี่ม้าห้อมล้อมด้วยเด็กนักเรียนเข้ามาในเหตุการณ์ ยอดโชว์เป็นการนักเลงปืนแบบมุมกลับให้พวกสมุนของแสงเพชรดู จากนั้นครูสวัสดิ์ซึ่งเห็นว่าเสียเวลามากแล้ว เลยหนีไปเสีย เหตุการณ์ที่ทำท่าจะวุ่นวายก็เปลี่ยนไป ยอดแยกจากขวัญไป ขวัญไปที่โรงเรียนและไปพบครูเกสรขอเป็นนักเรียนบ้าง หลังจากที่มีการซักถามกันพอควร ครูเกสรก็เข้าใจความตั้งใจจริงของขวัญว่า ทุกอย่างที่ขวัญพูดออกมานั้นเป็นความจริง ขวัญไม่รู้หนังสือ แต่อยากจะรู้ เกสรจึงรับเข้าเรียน พอดีครูสวัสดิ์เข้ามาขัด และจะไม่รับ แต่ด้วยเหตุผลบางประการในที สูตรครูสวัสดิ์ก็จำยอมรับขวัญเข้าเรียน ขวัญดีใจมากจากวันนั้นเป็นต้นมา ขวัญและเกสรก็มีความสนิทสนมกัน เวลาที่เกสรไปที่ไหนมักจะชวนขวัญไปด้วย
วันต่อมาไผ่ซึ่งพ้นโทษมาวันเดียวกับแก้วนั้น เดิมที่ไผ่เป็นคนของแสงเพชร ดังนั้นไผ่จึงกลับไปหาแสงเพชรในที่สุด แสงเพชรก็รู้ความจริงว่า ไอ้เมืองที่มาพักโรงแรมของเหลียงใช้ และเหลียงใช้รายงานมาให้ตนรู้นั้น คือแก้วคำแหงหาร จากปากคำของไผ่ทำให้แสงเพชรคิดว่าจะต้องกำจัดแก้วเสีย และในที่สุดก็คิดได้ว่าจะต้องให้พี่กับน้องมันฆ่ากันเอง เลยเรียกขวัญมา และเสี่ยมสอนใช้คำพูดหลอกขวัญ จนกระทั่งขวัญหลงเข้าใจผิด ทั้งนี้เพราะขวัญเป็นคนมุทะลุอยู่แล้ว ในที่สุดขวัญก็ไปพบแก้ว หรืออีกชื่อหนึ่งว่าเมือง แสงเพชรสั่งให้ขุนไกรนำคนไปสังเกตการและล้อมโรงแรมไว้ ถ้าผิดพลาดยังไงให้เอาปืนกลยิงสาดเข้าไปพอขุนไกรไป กิ่งกมลก็มาที่บ้านของแสงเพชร ทั้งนี้เพราะมีคนไปตามเธออ้างว่าขุนไกรให้มา แสงเพชรเลยพูดเป็นเชิงว่า เวลานี้ขุนไกรมอบเธอให้เป็นศิษย์ของตน กิ่งกมลไม่พอใจเลยเกิดปากเสียงกัน แสงเพชรเดือดขึ้นมา เลยสั่งให้ไผ่เอาตัวไปขังไว้ในห้องใต้ดิน กิ่งกมลเลยได้พบกับมาลีที่ถูกขังอยู่ และมาลีก็ได้รู้ความจริงว่าลูกชายทั้งสองของนางยังมีชีวิตอยู่ ทั้งด้านขวัญและแก้ว ระหว่างที่เดินทางมาไม่ถึง แก้วซึ่งออกไปทำธุระข้างนอกเพิ่งกลับเข้าที่พัก พบกับโฉมศรีกำลังรื้อห้อง แก้วเลยปลุกปล้ำสั่งสอน จนในที่สุดได้โฉมศรีเป็นเมีย พอดีขวัญตามมา ครั้งแรกขวัญไม่ฟังอะไรทั้งสิ้น เมื่อเหลียงใช้อ้างว่าคนที่ชื่อเมืองคือคนที่พักอยู่ข้างบน ขวัญก็ตรงไปหา สองพี่น้องเกิดปะทะกัน ในที่สุดก็เข้าใจกันได้จากรูปแผ่นหนึ่ง ซึ่งทั้งสองคนมีอยู่คนละครึ่งใบ และต่างจำได้ว่า มีตนสองคนพี่น้องเท่านั้น ที่จะมีรูปนี้ซึ่งเป็นรูปพ่อและแน่ถ่ายคู่กัน แก้วและขวัญเข้าใจกันและรู้เป็นพี่น้อง ขวัญโกรธที่ถูกหลอก ผลีผลาญจะออกไปจากโรงแรม พวกของขุนไกรก็ยิงปืนกลสาดเข้ามา การต่อสู้เกิดขึ้น เหลียงใช้คอยรายงานผลอยู่ข้างใน ในที่สุดเหลียงใช้จะยิงแก้ว แต่พอดีโฉมจะเข้ากันเลยถูกยิง ขวัญหาทางโหนลวดรั้งเสาลงไปรังปืนกล ในช่วงระยะที่ละบินและปั้นมาช่วย ในที่สุดขวัญยึดปืนกล และยิงพวกของแสงเพชรและขุนไกรตายเกลื่อน แสงเพชรซึ่งตามมาดูเห็นท่าไม่ดีเลยหนี ขุนไกรถูกยิงบาดเจ็บตาม ถูกแสงเพชรยิงทิ้ง ขวัญวิ่งตามแก้วออกมา เมื่อไม่พบใครก็แย่งม้าจากยอดตามไปที่บ้านของแสงเพชร เมื่อมาทันกันที่บ้านของแสงเพชร สมุนของแสงเพชรอีกจำนวนหนึ่งก็ออกมารับหน้า และในช่วงระยะเวลานี้เอง เกสรมาตามพี่สาว และได้พบกับเสือไผ่ และหลอกล่อเสือไผ่ให้พาลงไปหากิ่งกมล จนในที่สุดก็ยิงไผ่และคนเฝ้าห้องใต้ดินตาย จากนั้นก็ช่วยกิ่งกมลและมาลีออกมา ทั้งด้านขวัญและแก้ว พร้อมด้วยปั้นและนายอำเภอละบิน ตามมาปะทะกับพวกของแสงเพชร ภายนอกยอดใช้วิธีเผด็จการโดยเอาระเบิดแจกจ่ายกัน และระดมขว้างเข้าใส่พวกของแสงเพชร ตายและหนีกระจัดกระจาย เหลือแต่แสงเพชรที่กำลังเผชิญหน้ากับแก้วและขวัญ ซึ่งร่างเต็มไปด้วยเลือด สองพี่น้องกำลังจะเป็นเป้ากระสุนของแสงเพชร แต่แล้วโดยที่ไม่มีใครคาดคิด แสงเพชรก็มีอันเป็น เมื่อสิ้นเสียงปืน ร่างของแสงเพชรทรุดฮวบ พร้อมด้วยการปรากฏตัวของมาลี กิ่งกมล เกสร แม่ลูกได้พบกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ต้องแลกด้วยชีวิตของแสงเพชรน้องชาย หรือน้าชายของแก้ว และขวัญ จอมบงการสิ้นชื่อไปแล้ว เรื่องราวทุกอย่างก็เป็นอันจบสิ้น
เหนือพญายม บริษัทผู้สร้างคือ เทพธานินภาพยนตร์ ดำเนินงานสร้างโดย เชา มีคนสุด กำกับการแสดงโดยเนรมิต นำแสดงโดย สมบัติเมทนี ครรชิตขวัญประชา เพชรา ชวราช ร่วมด้วย สังทองสีใส ประจวบฤกษ์ยามดี อดุลย์ ดุลยรัตน์ อดินันท์สิงหิรัญ พูลสวัสดิ์ธีมากร ศรินทิพย์ศิริวรรณ สุคนธ์คิ้วเหลี่ยม อนุชารัตนมาน สิงห์มิลินทราสัย พิภพภู่ภิญโญ และยอดดาราเด็กคือ เด็กชายบัญชาแคล่วคล่อง และเด็กชายสยมสังวริบุตร ฉายครั้งแรกคือวันที่ สอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่โรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมกรุง เรื่องย่อหนังไทยเรื่อง เหนือพญายม จากนิตยสารจักรวาลดารา ฉบับที่ สาม เดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ จัดทำโดยดาราย้อนยุค ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ